พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งคนเมากิน
ก้อยปลา
พากันกินเหล้าเล่นซื่อๆ บ่กินแก้มอิหยังแก้มมันก็เมาแหละเนาะ เอ้า อันนี้เฮ็ดไปบัดนี้ อันนี้
โอ้ สิกินผักกินอันนี้ จังได๋ว่า กินหลายเป็นหยัง เป็นหยังกินหลายแท้ ยังบ่ย้านตุ้ยบ่ว่า
กินผักคืองัวคือควายว่า แล้วว่ากินผักกินคืองัวคือควายบ่อยากจ่อยแม่นว่า จ่อยจังได๋ตู้นั่นว่า
แล้วว่า
แต่เบิ่งแต่งัวแต่ควายแล้วมันกินแต่หญ้า มันยัง มันจ่อยบ่ว่าซั่น อ้าว แม่นแน่เนาะ
อ๋อ ถามว่าพ่อใหญ่กินผักตลอด พ่อใหญ่ตุ้ยบ่
พ่อใหญ่กินพุ้นนะ สองตู้นั้นเมือยังเหลือแต่ตู้เดียว เอา หมู่เมือบ่ได้ เจ้าของเองมากิน อัน กินข้าวบ่นี่ ตอนกินเหล้าเดี๋ยวบ่มีไผอยากแก้มหยัง นี่ได้ต้ม สด เอา เอา
โอ้
เอาเบิดอันนี้แล้วบ่เนี่ย เอาฮ้อนแล้วบ่เนี่ย เอา มาที่ตู้
มันฮ้อนนะ มันฟุ้งออก
บ่ฮ้อนพุ้นน่ะ เอา เพราะว่าย่อบ่วงกับบ่นี่เด้ เอาพุ้นน่ะ เอา คนเมา
ว้าว
คนเมาอันนี้ เอา ต้มกินผู้เดียวปะเนี่ย เอา โอ้ คนเมาเนาะเป็นแนวนี้เนาะ
เอ้า
ถ่ายไว้ บัดท่านอันช่วงเมาแล้วยังมาเบิ่งเจ้าของเอง ห่วย กูก็ปานนั้นบ่ บ่นี่เนาะ
บ่แม่น โอ้โห เท่ตัวตัว
เออ โอ้ มันสิขวมเด้
มัน
พุ้นน่ะ ถ้วยอันบ่วง บ่วงก็ยังอันนี้
บ่ บ่วง บ่วงคำ
อันนี้ บ่วง ถือบ่วงกับอันให้มันอันนี้เลย
กินก็กินบ่วงคำ คนรวย
แล้วเบิ่งเบิ่งพุ้นน่ะ เอาออกไป ตัวสิบตัวใด เอา โอ้ โอ้ โอ้ย สดก็บ่ถืกปาก โอ้ย เนาะ คนเมาเหล้านี่เป็นปานแนวนี้ เบิ่งเอาพี่น้อง เมามันเป็นแนวนี้เนาะ ผู้ใดจานเอามาใส่เลยนี่ โอ้ เอา โอเคพี่น้อง เทคแคร์ผู้ตู้พ่อใหญ่แล้วเมาแฮงนะ